ขึ้นรถผิดคัน แค่นี้ก็รีบแล้วอ่ะ ตอนนี้เราก็รอรถอยู่หน้าธนาคาร CCB นั่งจากหัวหินไปเอกมัยกันนะ ขึ้นรถผิดคันจ้า
รอรถกัน
มามารอริมถนนต่อ หัวก็เซิงกันหมดละ
รอบนี้ไม่ผิดคันแน่ค่ะทุกคนมิดก็โทรบอกคนขับแล้วว่าหนูขึ้นผิดจุดค่ะพี่หนูมารอจุดนี้แทนนะเราก็นั่งรถมินิบัสนะคะจากหัวหินไปเอกมัยเพื่อจะต่อไปชลบุรีกันค่ารถ200บาทนะมิดโอนจองนะคะแล้วก็ทักกับทางเพจเขาเดี๋ยวมิดจะแปะเพจเขาไว้ให้นะคะเพื่อใครมาหัวหินแล้วอยากจะเดินทางไปเอกมัยเนาะเราก็ต่อมาถึง เข้าเขตน่าจะเป็นใกล้กรุงเทพแล้วนะคะถนนพระราม2นะคะแล้วก็ข้ามสะพานพระราม9มาแล้วฝนตกตลอดทางเลยค่ะทุกคน เห็นคนอื่นเขาเดินลงกันนะคะเราก็เลยลงตามเขามาด้วยไม่งั้นเราจะเป็นคนสุดท้ายในรถเนาะ ไปค่ะตามล่าหาขนส่งกัน ถึงแล้วจ้า แล้วตอนนี้มิดก็ขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะจะไปลงที่อมตะนครนะค่ารถ100บาทนะคะทุกคนเราสามารถจะแปะตัวเองนะคะไปกับรถจอมเทียนหรือว่ารถภรรยาก็ได้นะคะถามพี่คนขับตรงโซนไปชลบุรีเนี่ยทุกคนใจดีน่ารักแนะนำเราได้หมดทุกคนเลยค่ะรถวิ่งไม่เร็วไม่อันตรายมากนะคะก็คือสามารถนั่งแล้วก็หลับไปด้วยกันได้เลยในเวลาเดียวกันเลยอันนี้มิเจอน้องที่ร่วมเดินทางกับเรานะคะน่ารักมากๆเนาะ ถึงอมตะแล้วนะคะเราก็ลงที่โลตัสเนาะแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าโลตัสอะคนขับรถอะพี่ๆอะเขาเรียกว่า Plus Mall แล้วเขาก็บอกว่าโลตัสอยู่ตรง Plus Mall หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ตรงนั้นนะคะ เป็นอันสรุปจากเมื่อคืนนะคะเช้าวันนี้เราก็จะเดินทางไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง
โอ้สวยอยู่นะ
ข้าวหลามเยอะมาก
คะรถจะวิ่งได้โซนสีชมพูนะโซนสีเขียวจอดมีรถบริการเสียค่าบริการเพิ่มนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะถึงที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเย้
ขอบคุณนะครับ
ก็ผู้ใหญ่1คน150บาทผู้ใหญ่2คน300นะคะแล้วก็รถยนต์1คัน80บาทเนาะทั้งหมดเป็น380บาทนะคะทุกคนแล้วก็เขาก็จะให้แผนที่แบบนี้มาซึ่งถ้าเรารถยนต์มาเนี่ยเราก็จะวิ่งโซนสีชมพูทั้งหมดได้ด้วยรถของเราเองแต่ถ้าโซนสีเขียว เห็นไหม โซนสีเขียวตรงนี้ที่มันมีกระจุกสัตว์ตรงนี้เยอะๆ เราต้องนั่งรถรางหรือเราจะเช่ารถกอล์ฟก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปคิดดูอีกทีเพราะเหมือนไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อน ตอนนี้เรามาวางแผน เดี๋ยวเราจะไปดงที่สัตว์เยอะๆก่อนเนาะเพราะว่าดงสีชมพูเนี่ยจะมีพาเลทนกกาบัว มหัศจรรย์สัตว์โลกออสเตรเลียวิลเลจนะคะ มีขอกวางเอเชีย สัตว์ปีก โรงกรองน้ำประปาเนาะหุบเสือป่าศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ปีกนะคะ
ค่อยไปดูเอา
แต่ว่า ตรงโซนสีเขียวอะมี ฮิปโปเพนกวิน คาปิบาร่า แพะภูเขาค่างเลียงผา ช้าง เยอะแยะฟลามิงโกเสือลายสิงโต
เยอะแยะกาแฟ
เยอะมาก ไปดูกัน นี่เป็น showtime ไป ไปค่ะ เราจะไปเช่ารถกอล์ฟกัน นี่ทางไปเช่ารถกอล์ฟเขาก็จะเดิน เห็นไหม ไปจ้าเฮ้ย เราตัดสินใจใหม่แล้ว นี่มันจะ10 โมงแล้ว
10แล้ว
เราเจอสถานีเพนกวินแล้ว นี่สถานีเพนกวินเห็นไหม ลิงเริ่มขึ้นรถแล้วจ้ะ
สำหรับท่านที่ร่วมกิจกรรมป้อนอาหาร
และช่วงที่มิดไปนี้นะคะ ก็จะไม่มีการโชว์ให้น้องกระโดดลอดห่วงหรือว่าทำตามคำสั่งอะไรทั้งนั้นนะ มีแค่ขึ้นไปยื่นอาหารให้น้องเท่านั้นค่ะ ก็จะเป็นการให้น้องเพนกวินเขาได้รีแลกซ์เนาะเดินออกมาจากตู้โชว์นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นลานกว้างแบบนี้ บางตัวก็ว่ายน้ำบางตัวก็ดำน้ำนะคะ บางตัวก็กินปลาบ้างไม่กินปลาบ้างนะ ก็ตามสไตล์น้องเลยค่ะทุกคนก็ถือว่าเราได้มาแลกเปลี่ยนอยู่ใกล้ชิดกับน้องกันเนาะตัวนี้ก็มาว่ายน้ำซะแบบนี้เลยน่ารักมาก เลยจากน้องเพนกวินเราก็มาเช่ารถกอล์ฟกันค่ะทุกคนก็ต่อคิวนะคะ ค่ารถ 500 แล้วก็ค่าประกันอีก 50 บาท แล้วก็ได้พวงกุญแจแบบนี้เดินไปขึ้นรถกันเลยค่ะ
อะไร
ครับเปิดแล้วเป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังมีเสียงครับจอดรถทุกครั้งไว้ตรงกลางครับพี่เป็นล็อกเบรกครับ
อ่ะ ได้ครับ
รถพร้อมใช้งานรถมีปัญหาโทรเบอร์หน้ารถนะครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับเหยียบคันเร่งได้เลยครับ
นี่อะไรเนี่ย
ส่งเข้าไปเลย ไปเลี้ยว
เอาไฟเลี้ยว
ไปฮะ อ๋อ ฉันตื่นเต้นอยู่นะเธอ ฉันก็แอบตื่นเต้นเบาๆ
โอเค
ตั้งสติ ไป จุดแรกเราจะไปไหนกัน
จุดแรก
เนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านเพนกวิน
เดี๋ยวเราจะไปหาน้องช้างก่อน
ตั้งบ่ายโมงรู้เธอมันเป็นวันเว
อ๋อจริงเหรออ๋อโอเค
เขาบอกมันเป็นวันเวนะ
อ๋อนี่คือวันเวยาวไปเลยนะ
ไปไหนต่อไม่รู้ไปดูทางกันเถอะ ไม่มองไปอยู่โซนนั้นก็ได้ มิเกล โอเคอะไรบ๊ายบาย นี่คือค่ะโอ้
คาปิบาร่า ตอนแรกฉันว่า
นี่ไงที่โกโก้เองนะ แต่นิดเดียวเอง
ออกมาแล้วแต่หลับตาอยู่นะ
เห็นแต่จมูกอะ เงี้ยว
มันหลับ
โอ้วันนี้ โชเฟอร์ครับเปลี่ยนโชเฟอร์ โชเฟอร์โชเฟอร์ โชเฟอร์ตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นมาก
โอเคกำลังไปกำลังไปดูหน้าโชเฟอร์นะ
โชเฟอร์ตื่นเต้นมาก
ดูหน้าโชเฟอร์โอ้โห
เธอจะเกรง
ขับไปเลยโชเฟอร์
อันนี้ก็เบรกไปเลยไปเลย
โอ้ยพออยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยนิสัยเปลี่ยนเลยนะ
เป็นผู้ควบคุมถนน
เฮ้ย ไปแล้ว
แค่นี้ก็ดริฟแล้วอ่ะ เว้
นี่เดี๋ยวให้ดู
ย
ไปแล้ว
ถ่ายหลอกสัตว์อ่ะถ่ายหน้าคนนี่แหละ ไป ฉันจะพาเธอลอย
ฉันจะพาเธอ ซิ่งจัง
ซิ่งเลยเพราะว่าเอาคันเร่งออกมันก็เบรกใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันมีรู้ยีราฟยีราฟยีราฟ
อะไรเอ่ยอะไร
ยีราฟยีราฟยีราฟ
เนี่ยยีราฟ
ใช่ตรงนี้มันเป็นดงยีราฟ
นี่มีนี่ด้วย อะไรเนี่ย
Station
นี่ไง
อ๋อเข้าห้องน้ำไม่มันมีรถอยู่
อ๋อไม่ได้
นี่ไหม
ได้ครับ เข้าไปเลย
ต้องถอยหลังเหรอ
ไม่ต้องถอยก็ได้
เข้าไปเลยนะ
แบ่งที่ให้เพื่อนจอดด้วยเด้อ
อ๋อต้องถอยไปละ
ได้ได้ไม่เป็นไรได้แล้ว โอเค
เราไปถึงร้านแอฟริกากันดีกว่าโห แบบเยอะมากอะทุกคนคงจะเบื่อหน้าเรากันแล้วไป
นี่คือลูกมันเหรอ
ใช่ไม่ใช่ โอ้นู่นยีราฟลุมกินอะไรกันอยู่ วะเนาะ ยีราฟกินอันนั้นอยู่ นี่น้องคืออีแลน อีเลนนี่ เนี่ย ไม่แล้วคือลายเหมือนแบบเอาชอล์กไปขีดที่หลังอะ
ไม่สวย
โอ้นู่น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 โอ้เป็นดงเลยนี่
มันน่าจะตัวใหญ่นะ ดูหน้าดิมันแต่งหน้าด้วยเหรอ เหมือนชนเผ่า
เนี่ยดูดิเหมือนเขาแต่งหน้าอุ้ยดูดิ
เออเหมือนชนเผ่าเลย
เฮ้ย เออเก๋มากอะน้อง
เท่นะ
แล้วน้องยืนแบบขาเรียวมากๆเลยอะค่ะ
ในเอาได้
สวยจุง นี่แล้วน้องก็อยู่รวมกับพี่ยีราฟ พี่นกกระจอกเทศด้วย ก็จะเป็นโซนแอฟริกาซาวาน่าอุ้ย ต่อไปจะมาดูม้าลาย Bersel zebra เจอแล้ว zebra เฮ้ย Bersel zebra ว้าว ดูข้างหลังแรดสิ
ไปดูแรด ขาว
แรดขาว Southern White ที่อ่านว่าอะไร
Southern White
เซอร์รัสสักอย่าง
Rhinoceros Rhinoceros
นี่น้องมาอยู่นี่เลย
Rhinoceros
ตรงปกเวอร์เวอร์น่ารัก นี่ให้ย่าน้องได้ด้วย รีนอสนะคะโอ้มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่มากอะ ว้าเขารู้ว่าเราจะเอาข้าหญ้ามาให้เขาหรือเปล่า
เขาได้กลิ่นหญ้านะ
ใช่ ทุกคนเพิ่งรู้ว่าแรดมาจากนำเข้ามาจากแอฟริกาใต้อ่ะ ฟลามิงโก สวยมาก ว้าวสวยนะโอ้น้องกระโดดด้วยโอ้ตีปีกพับพับตีปีกพับพับตีปีกพับพับ
และวินาทีต่อจากนี้ไปอยากให้ทุกคนจับตาดูน้องฟลามิงโก้กันดีนะคะ ว่าน้องจะทำอะไรกันเซอร์ไพรส์มาก
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยสวยจังสวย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 
และน้องก็บินโชว์เราค่ะทุกคนก็คือถ่ายอยู่พอดีคือสวยมากจริงๆของจริงคือสวยมากๆค่ะ คือไม่คิดเลยว่าแบบเขาจะบินกันวนแบบนี้เลยอ่ะ
เหมือนน้องมาโชว์เลยอะ
โอ้ถึงแม้เขาจะบินไม่ขึ้นก็ตามเอ็นดูมาก สวยมากจริง ดูจากคลิปทุกคนก็คิดเหมือนมิดใช่ไหมว่าเขาน่าจะบินไม่ได้ แต่มิดไป search Google มาแล้วค่ะ น้องเขาบินได้นะคะทุกคน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แต่ที่เขาไม่บินเวลาอยู่ในสวนสัตว์เนี่ย เป็นเพราะเขาต้องใช้ระยะทางในการ take off ยาวถึง 25 เมตร ออกจากน้องฟลามิงโกเราก็วนไปตามแผนที่เลยค่ะ ก็จะอ้อมเกาะแอฟริกามาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
นี่ ตรงนี้สวนยีราฟเมื่อกี้ที่เราไปดูนู่นหัวสูง
ก็จะมาจอดตรงให้อาหารยีราฟกันนะคะ จุดต่อไปแล้วก็จะไปดูเสือกัน
น้องเสืออยู่คนเดียว
น้องเสือฝั่งซ้ายมือเขาก็จะอยู่ตัวคนเดียวนะคะทุกคน แล้วก็จะมีรั้วกั้นรวมถึงมีน้ำด้วยนะ ส่วนนี้คิดว่าน่าจะเป็นไฮยีน่านะคะ ไม่สามารถถ่ายได้เห็นชัดกว่านี้แล้วเนาะ <laughs> ด้วยความที่แบบน้องอยู่แบบไหนเราก็จะเห็นแบบนั้น เราต้องหาเอาเองนะคะ ว่าเอ้ยน้องเขาอยู่ตรงไหน ก็จะมี2ตัวตรงนี้นะ
บ๊ายบาย
ส่วนน้องเสือคนนี้ก็คือ ดูใกล้ๆก็แอบน่ากลัวอยู่นะคะ
เหงาไหมอ่ะ
ก็ถ่ายมาได้แบบไม่นานมากเนาะ กลัวน้องกระโจนอะ
น้องคือเสือโคร่งอินโดจีนนะ
เดี๋ยวขอหยิบแป๊บนึง ขอหยิบแป๊บ
แล้วก็มาถึงไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือให้ใบไม้กับน้องยีราฟค่ะทุกคน พี่พนักงานบอกว่าน้องเขากินแต่ใบเท่านั้นนะ เราต้องแบบดึงยื้อกับเขาอะโดยการดึงก้านกลับมาด้วยนะคะ อย่าให้ก้านมันคาที่ปากเขานะ เพราะเขาไม่กินนะคะ ก้านเขากินแต่ใบ แต่คือโอ้โห น้องดึงแรงมากอะ มือเดียวไม่อยู่จริงๆ คือ เกือบหลุดนี่ดูดิ และนี่ก็คือเมื่อเราสู้ชีวิตนะคะ แต่น้องสู้กลับแรงกว่า น้องก็จะดึงแบบนี้ทุกคน คือเป็นความรู้ใหม่ของมิตรเลยนะว่าเฮ้ยเขาไม่กินก้านว่ะ เราก็เลยพยายามดึงเห็นปะ มันจะมีก้านหนึ่งอะที่มันติดอยู่กับปากเขา มันก็จะห้อยอยู่แบบนั้นเลย ก็เลยไปดึงออกมานะคะ แล้วก็ทิ้งลงไปที่พื้นเนาะ แล้วก็ ให้น้องต่อนะคะ เห็นไหมใบมันจะเริ่มจะหมดแล้วเหมือนน้องก็ไม่ค่อยกินอะ อาจจะเป็นเพราะกลิ่นใบไม้ด้วยหรือเปล่านะคะ
เอาเธอไปให้ดิ
ตรงนี้จุดนี้ 30 บาทนะคะ
เธอจะคนถือ
ต่อ1 มัด
เธอให้ดิ
มาดู
น้อง ยียับ น้องยียับ กินไหม
พ่อหนุ่มเห็นใบไม้ อิ่มแล้ว
ออกจากเกาะแอฟริกานะคะ แล้วก็ขับตรงมุ่งหน้าผ่านมาเจอกับเกาะนกค่ะ แต่ด้วยความที่ฝนตกแล้วก็จะมีความชื้นเนาะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูนกด้านในนะคะ รวมถึงนกด้านข้างด้วยแต่ค่ะ เราก็จะวนไปถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามุมนี้มิดเคยมากับเพื่อนครั้งก่อนคือถ่ายแล้วมันได้เวิ้ง
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็น
บรรยากาศสวย
Bird Aviary นะคะแต่ว่าเราจะถ่ายแค่นี้นะ
มุมดีนะคะ ก็ นี่เลยถ้าใครจะเข้าไปนะคะ ก็เดินเข้าทางนี้ไปเลยค่ะ นี่ก็จะได้รูปออกมาแบบนี้คือจอดแค่นี้จริงๆ แล้วเราก็เดินทางต่อนะคะทุกคน
ไม่รู้เลียงผาหรือละมั่ง
ถึงช้างแล้วถึงช้างแล้ว
ละเมาะละเมะ
เย้ และเราก็ขับวนมาถึงน้องช้างแล้วค่ะทุกคนเพื่อที่ตามตาราง show time เนาะเราอยากมาดูน้องช้างว่ายน้ำนะคะเราก็จะเจอน้องช้างต้อนรับแบบนี้เลยก็จะมีน่าจะเป็นช้างเด็กนะคะเขาก็จะยุกยิกดุกดิกน่ารักเนาะมุมนี้นะคะน้องก็สามารถ กอดเราได้นะเราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะและนี่ค่ะเราก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนาะ มากๆนะในการที่แบบ คือ เราไม่เราตื่นเต้นเนาะแล้วเราก็แอบกลัวด้วย ดูสีหน้าก็รู้นะคะว่าแบบโอ้รักช้างโอ้ตายแล้วก็โอ้โหน้องขนลุกมากทุกคนเวลาลูบอ่ะอุ้ยหยีต้องไปลองเองนะ
ขนลุกอ่ะ
ใช่ สมเพชหรือว่าชะมดวะ ชะมดหรือเปล่า
เออชะมด
เพราะว่าปากน้องก็ดุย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  นี่นะคะอุ้ย น่ารักเกินปุยมุยว้า
เอาโน่นเอาโน่น
ว เหมือนช้างเลยอะจมูกอะ
ขับต่อมานะคะเราก็เกือบจะไม่เจอแล้วค่ะว่านี่คือกรงอะไรนะคะตอนแรกนึกว่าเลียงผาหรือว่ากวางเนาะจริงๆน้องคือแกะบาบารี่หรือแกะภูเขานะก็คือแบบฉันเหมือนแกะตรงไหนเอาปากกามาวงก็นะคะตามสไตล์คุณน้องเลยค่ะ
ต้องควรระวังนะคะใครขับรถมาคือระวังนกยุงตีรถจ้ะ นกยุงจะตีรถได้นะจ๊ะไปจ้ะ เราจะไปต่อในเส้นทางของสีชมพูนะทุกคน ทุกคนสามารถขับรถมาได้นะคะ รถที่เราเอามาเนาะ เราเสียค่ารถเข้ามาแล้ว 80 บาทนะคะ แต่จะขับได้เฉพาะโซนชมพูนะ แต่ถ้าจะไปที่โซนสีเขียวเมื่อกี้ที่เราขับรถกอล์ฟไปเนี่ย เราก็ต้องเช่ารถกอล์ฟเด้อ แต่ตรงนี้ปะ เราจะเอารถกอล์ฟไปเส้นทางสีชมพูกัน ยังไม่เจออะไร ไปจ้า World Life Open อะไรวะ Wonderland ไป
ชานี่ว่ะ
น้องนอนอยู่ โอ้น้องอยู่คนเดียว
มาเจอน้องก็หลับบุยอยู่เลยค่ะทุกคนด้วยอาจจะด้วยบรรยากาศเนาะฝนตกแบบ อากาศเย็นอากาศดีหรือน้องเหนื่อยเราก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่กวนน้องค่ะดูห่างๆเนาะ
กล้ามเป็นมัด
และนี่ก็คือน้องลิง ลิงอะไรสักอย่างอันนี้ก็จะเป็นลีเมอร์หางแหวน ก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยเป็นเกาะแล้วให้เดินกับน้องแบบเยอะมากกว่านี้เนาะแต่เนี้ยน้องก็คืออยู่ในกรงเล็กๆเนี่ยอุ้ยดูดิอยู่กันน่ารักมากกับเด็กๆแล้วก็คุณแม่นะคะ กรงถัดมาก็จะเป็นน้องลัฟลีเมอร์นะคะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรน่าจะเป็นสายพันธุ์ประมาณนี้เนาะ ดูไปดูมาคนน้องมันแพนด้าเหมือนกันนะ
ไปค่ะลานแสดงสัตว์โลกนี่เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง
เราก็ออกเดินทางต่อนะคะก็จะเป็นสัตว์โลกใต้น้ำก็จะเดินตามทางแบบนี้เลยค่ะทุกคนดูป้ายเนาะ
มีแคนการูใต้น้ำด้วย นี่ฮิปโปเดี๋ยวเราจะไปดูฮิปโปด้านล่างกัน
ก็จะลงไปข้างล่างนะคะดูวิวด้านบนเป็นแบบนี้นะ
ตามป้ายนะคะ
เดินลงบันไดตามป้ายลูกศรชี้ไปเลยค่ะ
ห้ามให้อาหารสัตว์นะคะ ทุกคน
เราก็จะไปอยู่เป็นเหมือนอุโมงค์
ได้นะ
ข้างล่างอะแล้วเราก็จะดูน้องในมุมใต้น้ำได้นะคะ ถ้าน้องว่ายน้ำเราก็จะเห็น แต่ถ้าน้องอยู่บนบกเราก็จะไม่เห็นนะคะ ซึ่งก็เป็นการเหมือนมาแบบ
นี่มีปลาตะเพียน
ชมเข้าใจธรรมชาติเนาะว่า
ปลาตะเพียนเต็มเลย
เสี่ยงดวงแหละเอาง่ายๆ เขาไม่ได้มานั่งแสดงให้เราเห็นตลอด หรือว่าลอยน้ำให้เราเห็นตลอด เราก็จะเจอกุ้งหอยปูปลาบ้างนะคะ ปะปายเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เจอ ตามภาพที่เห็นชัดเจน แต่กรงนี้คือเคแมนนะคะ
ไปเข้าไปนะ
เราเรียกเขาจระเข้แต่ว่าป้ายเขียนว่าเขาคือเคแมน
ก็จะออกมาแบบนี้เลย
และนี่เราออกจาก
มีภาษาอังกฤษด้วยนะ
ตรงเมื่อกี้ก็จะมีภาษาอังกฤษนะ
โอ้เด็กๆน่าจะได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะเลย
บอกเกี่ยวกับ สัตว์ต่างๆที่อยู่โซนนี้นะคะ
Caiman โอ้
ก็เรียนรู้กันได้เด็กๆก็สามารถพูดได้ไหม
พี่คนเมื่อกี้ yes I'm spectacle อะไรวะ
Yes I am
ใช่
Caiman
spectacle caiman
แมน
เขาชื่อ Caiman โอ้ชื่อเท่มากเลย
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็
เท่มากก็เขาเขียนอยู่ว่า Caiman เห็นไหม
พาเด็กๆมาเดินเล่นกันได้ค่ะ เป็นทาง
ผมก็ยังรู้ว่า
ถัดมาก็จะเป็นโซน Alaska Zone แล้วนะคะทุกคนก็จะเจอกับรูปปั้นเนาะเดินเข้าไปก่อนหน้านี้ที่มิตรเคยมาจะมีน้องกวางเดินตรงนี้เลยนะคะ
บี้นะ
แต่ตอนนี้ไม่มีเนาะเราก็จะผ่านประตูเหล็กแล้วก็มาเจอวอลลาบีซึ่งน้องแอบอยู่ข้างในค่ะ
ไม่ใช่จิงโจ้นะ อาการเป็นอะไร อาการมันเป็นอะไรจิงโจ้แดง
แล้วก็จะมีน้องคนนี้เนาะจิงโจ้แล้วก็จิงโจ้แดงนะคะ
จิงโจ้แดง
ซึ่งเราก็ต้องหาว่าจิงโจ้แดงอยู่ไหนตอนแรกนึกว่าตรงนี้ไม่ใช่ดูน้องสิคือโควิดเนาะน้อง สภาพความเป็นอยู่ก็คือประมาณนี้มาเยี่ยมน้องกันเยอะๆนะคะ
โอ้อยู่กันเยอะมาก โอ้น้องแก่มากแล้วว่าทำไมตาน้องสีซีดจัง
น้องก็อยู่กันรวมกันประมาณ 3-4 พันเนาะอันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนนี้ก็จะเป็นจระเข้นะคะ ซึ่งตัวใหญ่มากแล้วก็อยู่นิ่งมาก ส่วนน้องโคอาล่าน่าเอ็นดูมาก
น้องเหลือตัวเดียวเหรอ
น้องนอนอยู่ตัวเดียวเลยค่ะ
เหงาไหม โคอาล่าเหงาไหมโอ้ยสระ
ก่อนหน้านี้ที่มิตรมาปีที่แล้วน้องยังมีเพื่อนอยู่ประมาณ
เหงา ตายลูกเอ้ย
4-5 ตัวเลยเนาะ แต่นี้อยู่ตัวเดียวแล้วนะมาเยี่ยมน้องกันเยอะๆนะคะ
เหงาแน่ๆเลย อยู่ตัวเดียวเนาะ บายบายนะ นี่แล้วก็ออกมาก็จะเจอ นกอีมูแบบนี้เลยฝนตกนั่นแหละขนน้องค่อนข้างที่จะเปียก
เสียงมัน
จริงเหรอนึกว่าเสียงสตาร์ทรถ
นกกระสวารี
อ๋อ แล้วก็มีน้อง คา
คาสวารี
โซวารีนู่นจ้าน้องเขาอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหมดำๆก้อนดำๆนู่นน่ะ น้องอาจจะอยู่ตัวเดียว
อืม
เปลี่ยว ซึ่งอีมูอยู่เต็มตรงนี้เลย บายบายอีมู ไปเดี๋ยวเราจะขับรถ กลับกัน ใช่ไหม
เออ
คุณลงมาขวิดได้ไหมนี่
ไม่ได้หรอกมั้ง โอ้
น้องคือวัวแดงวัว
เหมือนวัวบ้านเราเลย
เราเด็กบ้านบ้านอยู่ไหนนี่
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
นี่เห็นไหม
นั่นนั่นนั่นบอกกระทิงบอกกระทิง
โอ้ อะไรนะ
บอกกระทิง
รถแบบนี้ออกนะ
อันนี้ก็จะเป็นเขียว
ขับตามเส้นสีชมพูมาน้องก็จะ
นั่งเงาๆอยู่เงี้ย
ช่วย นั่งพิงกรงเหงาเหงาอยู่คนเดียวแต่ว่าอยู่หลายตัวแต่เขาอยู่ไกลกันอะ
เออ โอเค ใครมีเวลาก็มาฟื้นฟูหน่อยนะ
ไป มา ทักน้องบ้างก็ได้น้องจะได้ไม่เหงาซะ
นี่รู้แล้วเขาให้อะไรเขาให้ผักบุ้งนะ
อุ้ย
โอ้นี่หลายตัวมากเลย
กวางดาวอุ้ยน้องมารอกินเหรอ
โอ้ดูหน้านะ
โอ้ที่น้องอยู่กว้างมากเลย
ช่วงที่เราขับมาถึงนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาให้อาหารน้องๆพอดีค่ะ ก็จะมีพี่เขาเอาโยนผักบุ้งลงไปให้เนาะ น้องก็จะมามุงอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องให้แบบเรามาแล้วก็มองหาว่าน้องอยู่ไหน เพราะบริเวณเนี้ยกว้างมากๆค่ะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่ามาตอนอื่นเนี่ยน้องจะเดินกันอยู่ทั่วบริเวณหรือเปล่านะ แต่ตอนเนี้ยประมาณเที่ยงกว่านะคะ น้องก็จะมารอผักบุ้งค่ะ ก็จะมารุมกินกันแบบนี้เลย เขาน้องสวยมาก
นี่นะ
โอ้อ๋อมันเป็นอันนี้เป็นกึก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 
ตัวนี้คืออะไร ไปเลย
ขับรถไปกันต่อค่ะทุกคนก็จะเจอโค้งนี้นะคะ ก็จะมีน้องสัตว์อีกหนึ่งจุดให้เราได้แวะชมนะ ก็จะเป็นน้องสมเสร็จนะคะ ที่เราเห็นก็จะมี2ตัวเนาะ และที่มาของชื่อน้องนะคะ เผื่อใครไม่รู้เนาะ มาจากการผสมของสัตว์หลายชนิดค่ะ ก็คือจมูกเนี่ยจะคล้ายงวงของช้าง ตัวน้องเนี่ยก็จะเหมือนหมูที่มีขายาว ส่วนหางน้องก็จะสั้นคล้ายหมี และก็มีกีบเท้าที่คล้ายแรดค่ะทุกคน และน้องก็ถูกจัดเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะ หรือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราไปเจอเมื่อกี้เป็นสมเสร็จ
แถวนี้ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเราไปเจอโอรังอูตังกับชิมแปนซี
นี่แล้วเราก็มีทางหุบเสือป่าเอาลงดิเอาลงดิ แล้วเราก็จะไปทางออก อันนี้
และเราก็มาถึง Chimpanzee Exhibit แล้วนะคะ ก็จะไปดูน้องลิงกันค่ะทุกคน
โหบันไดชันอยู่นะ
นี่มันจะเป็นบันไดแบบชันมากเนาะ
ชันใช่ไหม
แล้วประกอบกับฝนตกด้วยนะคะ ก็พื้นค่อนข้างลื่นนิดนึงค่ะ แต่โชคดีว่าเราใส่รองเท้ายางมานะ ก็จะมีทางแยกแล้วเนาะ จะเดินตรงไปหรือจะขึ้นไปทางขวา
อูรังอูตังเหรอ
มันมีทาง
เราเห็นทางขวามันชัน
ไปไหมโอเราตัง
ไปดูกันไหม
กว่ามันยากกว่า
ก่อนก็ได้เอา
<laughs> เราก็เลยเลือกทางนี้ก่อนนะคะ เพราะถ้ามาทีหลังเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยได้ เราก็เลย
เฮ้ย
ขึ้นไปทางนี้ก่อนเลยจ้า
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ เอาตัดภาพตัด
เพิ่งรู้ว่าเขียนว่าอย่างเงี้ยนึกว่าอ่านว่าอูรังแต่เป็นอรังอูตังใช่ไหม
ใช่
มีน้องอยู่ไหมนะ น้องอยู่ไหม
นี่มีหน่อไม้ด้วยนะแสดงว่ามันกินหน่อไม้
ไม่ใช่ขายให้เราหรือเปล่า
เอาจริง ลูกละ30 บาท
สรุปหน่อไม้น้องอุรังอุตังไม่ได้กินนะคะ แต่ว่าเป็นพี่พนักงานเขามาขายค่ะ สามารถแวะอุดหนุนกันได้เนาะ เราก็ขึ้นมานะคะ มาดูว่าน้องอยู่กันไหม เราก็ต้องหาสอดส่องนะคะเจอแล้วค่ะ
เล่นอยู่
อยู่ตรงหน้าเลยเนาะ
เล่นผ้าอยู่
น้องก็จะมีประมาณ3ตัว แล้วก็3ไซส์นะคะ มีไซส์เล็ก เบบีเนาะ
ข้างล่างอะตัวใหญ่
มีตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวกลางๆนะคะ
น้องทำอะไร
เมื่อเบบีเขาเริ่มขยับตัวนะคะ เขาก็ ปีนป่ายเนาะ ตามประสา แต่ตอนแรกตัวใหญ่เรามองไม่เห็นนะคะ ว่าเขาหลบอยู่ตรงไหน
จ้า
นี่เขาก็ตามออกมานะคะ คิดว่าตัวนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วก็โตสุดแล้วนะ
เฮ้ย บาย สบายดีไหมบอเนี่ยอะไรไม่รู้โอรังอูตังนะคะนี่เขาบอกน้องขยายพันธุ์โดยออกลูกหนึ่งครั้งหลังจากตั้งท้องนาน235 280 วันแล้วนี่ ฮะ แก้มยิ้มกว้างยิ่งเซ็กซี่ว่าซาน นู่นคุณแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เดินโชว์ค่ะ
โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แม่ใหญ่เดินโชว์ว้าวสวยมาก
โอ้ยอรชร
ให้มันรู้ไปสิว่าเราเป็นเจ้าป่าใช่ไหม
ไม่ใหญ่
ใช่ไหมเธอใช่ไหม
มันได้
สวยไหม ยิ้มสักนิดดิ ยิ้มสักนิดด
<laughs> แม่ยิ้มแล้ว
ิ ยิ้มกว้างๆหน่อย
เลย โอ้แม่ใหญ่แม่ใหญ่
วีพุ่มบังกะเธอ
โอ้ยนึกว่าอะไรเนาะ
อันนู้นก็คือว่า
จะไปประกวดแล้ว
ใช่สายสะพายหนึ่งไอ้
เอ้ย
จักรวาล ของฉัน
เข้าใจเรียนรู้นะ
อ้าว น้องทำอะไรอ่ะเย้ มันสะพายหัวเนาะ
เออ
โอ้นี่แม่ใหญ่จะปีนเชือกโชว์ทุกคน
โอ้ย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 
เหมือนรู้เลยอ่ะเป็นงานนะเนี่ย
โอ้
นี่เอ้ย
เฮ้ย
อยู่ๆก็ห้อยโชว์ไปเลยจ้าเออห้อยอีกห้อยอีก
โอ้สองเท้าแบบ
อุ้ย ไอ้ยา
ฝีมือ
ยิมนาสติกขั้นเทพ
อ๋อมันใช้มือกับขา
อ๋อ
ฝี
นึกว่าใช้ขาสองข้าง
เฮ้ยฝีมือไปนะเราอะ
เออ
โชว์แล้วโชว์แล้วโอ้
เหมือนตากผ้าไว้แล้วก็ลมพัดเลยอะ
แหมแสดงเขาเคยแสดง
ใช่เนาะเขาเคยแสดงโชว์เนาะแล้วมันก็เงียบไป
เขาว่า เขาต้องเคยแสดง
ดูเขาสิดูเขาสิ
นี่ดูรู้เลยว่าเขาแสดง
นี่เขาคือนางเอกนะ นี่ไปอีกอีกเฮ้ยปีนอีก ว้าว
เฮ้ยฝีมือจัด่
นี ก็ถึงอีกฝั่งแล้ว
แน่นอนแม่ใหญ่เรา
สุดยอดจริงๆเลยเทิน เฮ้ยยาสุโก้ยเนี่ย เฮ้ยยะถึงฝั่งแล้วเก่งจังเลย
เอ้ ย
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
อ๋อใช่
ดูโชว์จากแม่ใหญ่อุลังอุตังกันไปแล้วค่ะเราก็เดินต่อขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ตัวอะไร ตัวอะไรมันไปไหน
จะบอกว่ายกเสานะ
กับ นี่เลยชิมแปนซีแต่
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเขาเดินไปหากันหรือเปล่า
คิดว่าน้อง อาจจะด้วยความโควิดด้วยอะไรต่างๆนานานะคะทำให้น้องร่างกายคืออาจจะผัดคนอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจช่วงนี้นะคะน้องก็มีตัวใหญ่ประมาณขนาดนี้2ตัว
อ๋อเขาไปหากันเหรอ มาไปกันเลย จะไปไหนกัน ยังไง
แล้วก็ตัวเล็ก1ตัวนะคะ เราก็เหมือนมานั่งมองว่าเขาทำอะไร มานั่งดูว่าธรรมชาติปกติเขาเป็นยังไงนะคะ แต่
อ๋อเขาก็มานั่ง
ก็ แอบสงสารน้องหน่อยๆ ทุกคนถ้าเกิดว่า ว่างก็แวะมาได้นะคะ
มานั่งมอง
มาเยี่ยมเยียนเขาก็คงเหงาแหละ เราคิดเองหรือเปล่าไม่รู้
ให้
นี่
<laughs> ก็จะมีน้องตัวเล็กอยู่มุมนี้ด้วยอีกหนึ่งนะคะ
นั่งเหมือนหุ่นเลย
เราก็กำลังมองว่าเขาจะทำอะไรกัน
ให้
3 ตัวนี้เขาจะไปไหนแล้วตัวนี้ก็จะเดินไปไหน
น้องเขาร้องยังไงนะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีผลไม้เขาอยู่ตรงนั้น
แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นมาสวนสัตว์แล้วดู
มันเป็นของกินเขา
อ๋อนั่นน่ะอยู่บนนั้น
ยังไงเนาะ แต่เหมือนมิตรกับพี่อาร์มมาก็จะแบบ
ใช่แล้วเขาก็หยิบขึ้นมา ไม่ทางนู้น
เรียนรู้เขาอะ
อีกมือนึง
ยืนอยู่เฉยๆสักพักนึงนะในแต่ละกรงก็คือ
ข้างนี้ ข้างนี้ อยู่ข้างนี้เห็นไหม
ดูว่าเขาทำอะไร
ข้าง
<laughs>
มัน
แบบ
อีกเอามืออีก
มองมันมอง
เขาคิดอะไรเขากิน
ข้างหนึ่งเออ
เออนั่นแหละแม่งฉลาดเว้ย
เหรอเขาเดินยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้องยังไง หรือว่ารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
เกาข้างเหรอ
มันเราอยากไปสัมผัสเขาว่า
เขา
อยู่ข้างนู้นไง
อ๋อ เป็นอีกมุมนึงในโลกนี้นะ อีกสปีชีส์หนึ่งที่เขาก็อยู่ร่วมโลกกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
เอามือที่เกาจมูกอะไปเอา ของกินมา
เขาแบบ ยุงกัดกัดเขาไหม เขาจะยังไงกับยุงบ้างไหม
เห็นยังเพื่อนได้กินแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปแลกเปลี่ยน
เป็นในนี้เป็น
กินคนเดียวด้วยแล้วก็ไปเอาเหมาหมดเลยจ้ะทีนี้
นั่นแหละ เราก็ได้เห็นโอ้เขาปีนนะ เขาปีนนี่ เห็นปะ มันจะมีผลไม้อยู่ด้านบนอีกหนึ่ง เราก็มองว่าเอาไปแอบกันเหรอ หรือยังไง เอ๊ะตัวข้างล่างเนี่ยมีผลไม้กินไหม อะไรอย่างเงี้ย มันไปเห็นวิถีเขาอะมันก็
เอ้ามันมีเว้ยนั้น นั่นมันแอบอยู่นะ
ได้ความรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะทุก
มือมันจับอีกข้างไง
มันแอบไว้เหรอ
คน
ที่มันหันหลังอะเออ <laughs>
กินอยู่เหรอ
ช
ใช่
โอ้ร้อยขาขาเกิน
อบมาดูอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์
โอ้นู่นนู่นนู่นเขาวอเอเออยู่คนเดียว
ว่าเอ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 
มาได้นะคะว่ามี
โยกอยู่คนเดียว
เอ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 
อะไรแนวไหนให้มินกับพี่อาร์มไป
เห็นไหม
พาไปดูพาไปเที่ยวเนาะ
นั่นนะดูหยิบกันกัน
ที่จุดน้องลิงชิมแปนซีนี้นะคะ ก็จะมีมุมขนม มุมของกินผลไม้หรือว่าน้ำผลไม้ปั่นให้ทุกคนได้แวะทานรองท้องกันด้วยนะ เผื่อใครขับมาค่อนทางแล้วก็หิวนะคะ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปต่อกันที่ทางออกค่ะ เพราะว่าเริ่มใกล้เวลาจะส่งรถแล้วค่ะทุกคน มีต้องส่งรถก่อนเที่ยง 20 นะ เพราะถ้าเกิดเลยเวลาเนี่ยก็จะเก็บเพิ่มตามนาทีนะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็สามารถแวะดูกันได้ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
ไปเรามุ่งหน้าต่อกันไปที่หุบเสือป่า
เสือ
เสือเนาะ
จอดรถปุ๊บเราก็เจอน้องเสือโคร่งไซบีเรียกันก่อนเลยค่ะทุกคน ก็มองหานะว่าน้องอยู่ไหนน้องนั่งนิ่งมากๆเลย นี่หุ่น slender สุดๆค่ะ นี่ก็อีกกรงถัดมา โอ้โห นอนแลบลิ้นด้วยอ่ะ น่ารักเกินปุยมุย เดินถัดมาอีกหนึ่งกรงก็จะเจอน้องคนนี้นะคะ เขาเดินไปเดินมาแบบเนี้ยประมาณ 4-5 รอบทุกคน คือกำลังสังเกตพฤติกรรมว่า เอ๊ะ น้องหงุดหงิดอะไรหรือเปล่านะคะ
นี่สองตาม
เพราะน้องดูแบบ อยู่ไม่นิ่งเลยอะ
โอ้สวย
แล้วน้องก็ขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจ้องน้อง
โอ้มันโดดอะไรอ่ะ
เออน้องไม่เห็นอะไรอะ
นาน น้องแอบกลัวนะคะ เพราะน้องแบบดู หงุดหงิดแล้วก็แบบอ้าปากดูแบบเขาโมโหอะเราก็ไม่รู้เขาโมโหอะไรพยายามจะคุยกับเขาสื่อจิตแล้วค่ะ
น้องอ้าปากตลอดเลยเนาะ น้องเขาเข้าใกล้ตลอด
แต่จิตไม่ถึงจริงๆ
อ๋อ
จิตเราไม่แข็งพอไปกันต่อดีกว่าค่ะ
เออ มันต้องมีคนมาให้อาหารป่ะหรือยังไงอะเธอใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเห็นมันเปิดกระจกกระจาย
มันเป็นกรงเนาะ
ออกมาจากกรงเสือใหญ่ก็มาเจอนี่เลยค่ะ ไม่ใช่หมอปลาค่ะ แต่คือเสือปลาน้องนอนแบบขดอยู่เนาะ สงสัยอากาศจะเย็นนะคะ
มันดำๆเลย ว้าว ตาตาปุ๋ยเลยยังไงหนู เป็นมุม
เคอะไร
เออเขาเขียวไงเขาเขียวสู้
อ๋อเขาเขียวสู้ โอเค
อ๋อตรงนี้เออตรงนี้ไงชมเสือจะดูไหมอ่ะ
แวะไหม ไม่ก็ได้ไปเลยก็ได้
เออเพราะมันจะถึงเวลาละเที่ยง 20ที่เราต้อง
เออ
เราน่าจะไม่ได้แวะชมเสือข้างนี้อีกแล้วนะทุกคน
คืนรถ
เพราะว่าเราต้องคืนรถเที่ยง 20 ไม่งั้นเขาจะเก็บตังค์เพิ่ม <laughs> จากข้างเราเราต้องจ่ายเพิ่มอีก เท่าไหร่ก็ไม่รู้ สมิดี้
อืม
จ้ะ เราต้องคืนรถเที่ยง 20 นะจ๊ะ
บ๊ายบาย
ไป ตอนนี้
ไปดูสิงโตขาวกัน
บอกว่าจะไม่แวะแต่ก็ต้องแวะเพราะว่าเสียงกรี๊ดค่ะทุกคน จุดนี้จะเป็นจุดที่ให้อาหารสิงโตนะคะ ก็จะมีพี่พนักงานเนี่ยคอยดูแลเนาะ แต่คือทุกครั้งที่แบบสิงโตงับก็คือจะได้ยินเสียงกรี๊ดตลอดทุกคนเราก็เลยต้องแวะมาดูนะคะ
โอ้ยน้องผอมอ่ะนอนอยู่สอง
น้องก็ค่อนข้างที่จะผอมนะ ก็
ก็จะเป็นซุ้มแบบสวยมากตรงนี้เขาก็จะทำแบบเป็นแบบนี้นะทุกคนสวย
แวะมาทักทายน้องกันเยอะๆนะคะ
อ้าวอยู่ทางไหน โอ้ เย่ทุกคนแล้วก็เราก็คืนรถกอล์ฟเสร็จแล้วนะคะรถกอล์ฟก็คือค่าประกันรถนะเมื่อกี้
550
ไม่ใช่ค่ารถนะ500แล้วก็ค่าประกัน 50ก็คือไม่ได้คืนนะตอนแรกเรานึกว่าได้คืน50
ประกัน 50 บาท
บาท แต่เราก็มาส่งรถประมาณเที่ยง20นิดๆแต่คือไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเนาะเพราะถ้าเกิดเมื่อกี้20 นาทีเพิ่มอีก45 บาทนะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทริปสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันนี้รู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะเต็มเต็มเต็มแน่แบตก็หมดจนหมดเกลี้ยงไปเลยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนไปเดินถึงที่จอดรถไปปิดทริปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกัน
ระวังรถนะจ๊ะ
วาย บ๊ายบาย